เอา มาดูกันต่อครับว่าจะเอาออกยังไง เอาเข้าแล้วออกไม่ได้ครับ ตอนเข้าก็ทุบจนว่ามือเมื่อยเนาะ ตอนออกก็เมื่อยครับ ยังไม่ออกอีก เอา เอา ระวังมือกันหน่อย เอา โอ้ย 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 ออกไหม โอ้ ออกแล้วครับผม อ้าว ยังติดอีกเนี่ย ต้องขยับขึ้นใหม่ครับ สตาร์ทแล้วก็ ไม่ใช่น้ำมันหมดหรอก มันเบี้ยวลงไง มันเข้าเบี้ยวๆ เออ มาอยู่ตัวนี้ น้ำมันหมดหรือเปล่า อ้าว เป็นไรล่ะ โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว ลุง เอาน้ำมันพืชชโลมน่ะ ไปดีแฮง ดีกว่าจาระบีอีก น้ำมันพืชเราน่ะ เอามาเทราดนี่ ไปปุ๊บปุ๊บเลย ไหลดีกว่าไอ้จาระบีอีก เป็นไรน้ำมันหมดนะ เอาขวดน้อยมาเลย ไปเอาน้ำมันนะ เอาตัวขวดน้อยมาเลย มันหนาไปเลยไง คือมันใหญ่เกิน
เบี้ยว
ตอนนี้เบี้ยว ทำไง ดัดเอานะ ดัดได้ปะ อาจจะเป็นตรงนี้บ้างนี่ นี่ ตรงนี้มันอาจจะบิดขึ้นมานี่ เนี่ย มันเบี้ยวเพราะถึงว่าเราต้องยกให้มันขึ้นไง ยกขึ้นแล้วก็ นี่ มันบิดตัวได้ มันเล่นตัวได้ มันสึกไง เบี้ยวแล้วนี่ สึกอย่างนี้เลย นะ เออ เดี๋ยวสั่งเลย เดี๋ยวผมสั่งมาจากนู้นกัน วัดของพี่เด้อ วัดเท่าขนาดเดิมขนาดไหน เอาตัวที่ตัวเก่าน่ะ
จะเป็นตามรถน่ะ รถวิ่งไม่เป็นไร แต่รถจอดมันจะลง
เปลือกดินเขาทิ้งไหมพี่นะพวกที่ว่า ไอ้ที่โรงแป้งมันทิ้งเปลือกดินมันขายไหม หรือเขาทิ้งฟรี เปลือกล้างเปลือกดินกันนะที่เขาร่อนร่อนร่อนน่ะ
อ๋อ ขายอยู่
ขายเนาะ
ครับ
ไม่ทันนั้นเอาไม้อะไรไปให้เขาขนมามันจะผสมปุ๋ยไง
โอ้ในหมอเม้งเลย
เนาะ
ใช่ใช่
ก็ผสมปุ๋ยดีนะพี่
ครับครับ
เอามาคลุกผสมไว้
เออน่าจะพอดีเลย
เอาผสมแกลบดำเนาะ
ครับ
เอาไว้ตักขายเอา
เนี่ยเรารถดำเราก็มีแล้วสบาย
เออนั่นแหละเพราะว่างั้นเลยพี่นี่ ช่วงยาวครับเนี่ยดูอย่างนี้ครับจะรู้ว่า มันยาวไปเยอะ นี่ฮะ ยาวไปเยอะมากครับ ต่อจากตัวเดิมไปประมาณ2 เมตรครับ2 เมตรแล้วก็บวกกับความยาว ของตัวคีบอีกครับเนาะ จากตรงหัวนะหัวนั้นลงมา ก็อีกประมาณสัก1.50 เมตรครับนี่ฮะ ก็เหมือนกับมันยาวใหญ่ครับผมเนาะตัวนี้แล้วก็ตัวคีบของเราถือว่าตัวนี้เป็นแข็งแรงตัวใหญ่เนาะ ตัวก่อนเรานี่จะบอบบางหน่อย แต่นี้เราเอามาจากตัว60ของเราครับเนาะคันก่อนที่เราขายไปเป็น PC 100 PC 60ครับเนาะเป็นโคมัสึตัวนั้น มันเก่าแล้วมันไปไม่รอดเราเลยขายทิ้งเป็นซากไปครับ เราเลยใช้เก็บแต่ตัวคีบเอาไว้ มาใส่ตัวนี้ครับนะฮะ ว่าทำจบออกมานี่ แจ๋วแน่นอนเนาะเรื่องของเครื่องก็ใหม่แล้วเครื่องก็ได้ตัวเครื่องได้ลูกสูบใหม่ ได้ของใหม่ครับฟิตเปี้ยครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ได้ คีบใหญ่ คีบใหม่คีบใหญ่ น่าจะทรงพลังกว่าเดิมเยอะ มันเบี้ยวหนึ่งนะชลมนี่นะไม่ใช่นี่ แล้วก็เอา ตัวไอ้ผ่ามาซับใส่นี่นะ ซับไปข้างใน เราใช้สูตรน้ำมันพืชครับสูตรน้ำมันพืชเอาผ้าดีกว่าเอาผ้าดีกว่านี่ สูตรน้ำมันพืชของเราครับว่าจะเป็นยังไง เราไม่ได้มาทอดไข่นะครับพอละ พี่ไม่ได้มาทอดไข่ครับ เราเอามาใส่ เพื่อหล่อลื่นครับ ตัวนี้ลุงเลยตัวกระบอกนะ
บอกมันหลวม
ฮะ
บอกหลวม
บอกรวมนะอ๋อ ทีนี่ ทาทั้งน้ำมันพืชทั้งจาระบีใส่ด้วยกัน มาดูสิว่าจะไปได้หรือเปล่าแต่มันเบี้ยวอย่างเดียวตัวนี้มันเบี้ยว มันเบี้ยว มาละ ใครไปถ่ายอาหาร อันนั้น
อันนั้น
เอา 10 ล้อไปนะ ไปถ่ายอยู่ไหน
วัดแถวเจ็ดแถวนี่มั้ง กุดะ
อ๋อ
ไป
รอ ปลาไปหาอะไร
น้ำ
สิลองเบิ่งนะ เอา เอา มาแล้ว สูตรน้ำมันพืชครับ จะเป็นยังไงครับ ไหลดีไหม ว่ายไปดีคักเลย ฮะ มันจะมาเบี้ยว มันจะขึ้นเบี้ยวตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วมันขึ้นเบี้ยวตรงนี้มันชนไง นี่มันดูตรงนี้แหละ นี่ มันเอียงขึ้น เออ ลาดได้จักหน่อยนี่ ไหลดีตัวนี้ พอ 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 หัว หัว มาดูครับว่าจะเป็นยังไง งั้นตีเขาตีออกใหญ่เด้ มันต้องขยันอัดจาระบี งั้นพังหมด ต้องทำแท่นจอดด้วยข้างบนสูงๆ หน่อย หาดินหาอะไรมาวางเอา เอาแกบดำอะไรขึ้นไปจอดตั้งครึ่งเอา ขุดเอาแกบดำมาถมถมถมก็ขึ้นยืนนะข้างบนน่ะ เอาเลยนะ
เข้าบ่
ไปดีตัวนี้ มาบ่ เอามาตัวลุง เฮ้ย ติดแล้ว มาไหม มันติดอ่ะ เอา มันเบี้ยวฮะ ติดอ่ะ ไปวะ อ้าว มาแล้ว เอ้า มาดีเถอะวะ เอาขึ้นเอา เฮ้ย มันเบี้ยวสิลุง เพราะว่ามันยกไม่ได้ไง ใช่ไหม
ติดเครื่องยกดันตัวนี้
กดติดเครื่อง ตักติดได้ไหมเนี่ย เข้าแล้วนี่ ตรงนี้ก็เจาะเชื่อมไว้เลยทางเนี้ย นะฮะ ตั้งแต่ใส่น้ำมันพืชมานี่ไหลจูดๆ เลยนะนี่ เห็นบ่ มาดีครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ สวัสดีครับ